ตอนนี้เรื่อง MAD อ่ะเพิ่งมีถึงตอนที่ 33 ตอนใหม่จะออกอีกทีก็วันที่ 6 ตุลา ซึ่งถ้าตอนใหม่มาเราจะรีบสปอยเพื่อนๆฟัง แล้วใครอยากให้ช่องเราสปอยเรื่องอะไรต่อ ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปฟังสปอยตอนที่ 31 กันเลย บทที่ 31 การฝึกอบรม พาโนได้สอนจอห์นถึงการใช้พลังเอเลี่ยน เธอได้บอกถึง 4 สิ่งที่จอห์นควรรู้ 1 คือเรื่องของการฟื้นฟูและการเปลี่ยนแปลงที่เร็วขึ้น 2. ปลุกสัมผัสพิเศษ 3. เรียนรู้ท่าไม้ตาย 4. ฝึกฝนในโลกความเป็นจริง พาโนเริ่มสอนในขั้นตอนที่ 1 และ 2 ก่อน ก่อนฝึกพาโนให้เรียกเธอว่า master ในการฝึกจอห์นถอดเสื้อผ้าออกเหลือเพียงกางเกงในตัวเดียว เพราะเวลาที่แปลงร่างเสื้อผ้าจะถูกฉีกขาด จึงให้งดการใส่เสื้อผ้า พาโนขอให้จอห์นยื่นแขนออกมา ก่อนที่เธอจะตัดแขนของจอห์น จอห์นร้องขึ้นด้วยความเจ็บปวด อะไร นี่มันเพื่ออะไรกัน เธอได้บอกให้ผ่อนคลาย คุณจะไม่เป็นอะไร ก่อนที่เธอจะตัดแขนตัวเองโชว์ แล้วทำการฟื้นฟูแขนของตัวเอง จอห์นพยายามฟื้นฟูแขนของเขา แต่ยังใช้เวลาไปถึง 42 วิ ยังช้าเกินไป พาโนบอก เธอเอาแขนของตัวเองและของจอห์นมาวางคู่กัน และเธอก็พูดว่า ต่อไปคือขา เรามาตั้งเป้าสัก10 วิ จอห์นตกใจ แขนเพิ่งขาดไป master จะเล่นขากูต่อละเธอ แล้วเธอก็ทำการตัดขาของจอห์น บ๊อบ ลิลลี่ และบาจิโร่ที่ยืนมองการฝึก บ๊อบได้พูดขึ้นมาว่า นั่นคือการฝึกจริงๆใช่ไหม บาจิโร่ได้บอกกับบ๊อบว่า ไม่ต้องเป็นห่วงลูกสาวของเธอจะจัดการให้เข้าที่เข้าทาง จอห์นบอกว่าอยากแข็งแกร่งขึ้นเพื่อพวกคุณทั้งสองคน คุณมีเพื่อนที่ดีนะ บ๊อบที่ได้ยินแบบนั้น แต่ดูเหมือนว่าเขายังไม่แน่ใจ ว่าต้องฝึกแบบนี้จริงๆหรอ บาจิโร่ได้บอกกับบ๊อบว่าลูกสาวเขารู้เกี่ยวกับพลังของมนุษย์ต่างดาวมากกว่าใคร ลิลลี่ก็เลยถามขึ้นมา พาโนได้ความรู้มากมายแบบนี้มาจากไหน ไม่ใช่ว่ามีคนสอนเรื่องนี้ให้เธอใช่ไหม บาจิโร่เลยเล่าถึงวัยเด็กของพาโนให้ฟัง เธอเป็นคนที่ถ้าสนใจเรื่องอะไร เธอจะไม่ลดความพยายามในการเรียนรู้ สมัยเด็กเธอหลงใหลในเรื่องของแมลง ในตอนนั้นเธอแค่5 ขวบ แต่จัดทำสายพันธุ์แมลงท้องถิ่นทั้งหมด รวมถึงนิสัยของพวกมัน พาโนได้จัดเก็บแมลงเหล่านั้นไว้ในลิ้นชักของพ่อเธอ ณ จุดนี้เธอคือผู้เชี่ยวชาญ ไม่มีใครเหมาะที่จะฝึกจอห์นมากกว่าเธออีกแล้ว ขั้นต่อไปของการฝึก การเพิ่มประสาทสัมผัส พาโนให้จอห์นปิดตา และรับรู้ด้วยประสาทสัมผัสแทนก่อนที่จะตูม เธอซัดหมัดไปที่หน้าของจอห์น จอห์นถึงกับร้องเสียงหลง พาโนพาไปดูหินก้อนใหญ่ แล้วให้ตั้งเป้าที่จะทำลายหินนั้น หลังจากนั้นก็มาต่อสู้จริงกับเอเลี่ยน เธอบอกให้คอยระวังศีรษะไว้ ถ้าสมองตายคุณก็ตายไปด้วย พาโนพูดจบก็ได้เข้ามาจัดการเอเลี่ยน แล้วก็ให้จอห์นพัก ทั้งคู่กินข้าวกัน การกินข้าวของพาโนเนี่ยผมบอกเลยว่าน่ารักมาก ตัดมาที่จอห์นแดกข้าวยังต้องปิดตาเลย พาโนถามจอห์นว่าจะฝึกต่อไหม จอห์นตอบฝึกต่อ การฝึกเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ แขนและขาเริ่มเพิ่มจำนวนแหม่จัดวางเป็นไม้ดอกไม้ประดับเลย จอห์นฝึกแปลงร่างเฉพาะส่วน เวลาในการฟื้นฟูตัวเองก็เริ่มเร็วขึ้น ในตอนนี้เราจะเห็นการพัฒนาที่เพิ่มขึ้นของจอห์น สุดท้ายจอห์นทำลายหินใหญ่ลงได้ พาโนและจอห์นต่างพากันดีใจ ตกดึกทั้งสองได้คุยกัน พาโนคิดว่าต่อไปการอพยพครั้งนี้คงจะราบรื่น จอห์นได้ถามขึ้นทำไมเขายังแปลงร่างขั้นสมบูรณ์ไม่ได้ พาโนอธิบายให้จอห์นฟัง ส่วนหนึ่งของจิตใจจอห์นปฏิเสธพลัง เธอได้บอกจอห์นว่าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเต็มรูปแบบ วันหนึ่งคุณจะแข็งแกร่งกว่าฉัน ถ้าวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ฝากดูแลพ่อและคนอื่นๆด้วย จอห์นรีบบอกถ้าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ผมจะช่วยคุณเอง เธอนั่งลงข้างๆจอห์นพร้อมกับบอกว่า เมื่อถึงเวลานั้นฉันจะพึ่งคุณนะ ก่อนที่จะปรากฏกลุ่มคนปริศนาที่กำลังจ้องมองทั้งคู่อยู่ บทที่ 32 ยาซู จะเป็นการย้อนเรื่องราวของยาซูในวัยเด็กที่เกิดขึ้นมาในประเทศซากาโด ประเทศที่ใช้แรงงาน แถมยังเป็นประเทศที่ยากจนและโดดเดี่ยว แต่ประเทศนี้ดันมีแร่ที่หายาก ที่ได้มาจากอุกกาบาตโบราณ มันจึงกลายเป็นอำนาจทางทหารทั่วโลก และทาสซากาโดถูกบังคับให้ขุดมันขึ้นมา มันคือสถานที่ที่โหดร้าย ยาซูเกิดและเติบโตขึ้นมาเป็นทาส พ่อและแม่ของยาซูถูกประหารเพียงเพราะพยายามหลบหนี ทาสเหมืองคนหนึ่งจึงเลี้ยงดูเขามา ระหว่างพักพวกทาสจะมาอธิษฐานต่อพระเจ้า มันคือที่พึ่งเดียวของพวกเขา แต่เด็กน้อยยาซูไม่เข้าใจสิ่งนั้น ทุกๆวันเขาจะเกาะรั้วเฝ้าดูโลกภายนอก วันหนึ่งเขาพบกับนิตยสารและแอบเก็บมันไว้ ในช่วงเวลาสั้นๆหลังเลิกงานเขาจะเปิดดูมัน และคิดว่าสักวันเขาจะก้าวผ่านรั้วนั้นไป นี่คือความหวังเดียวที่ยังทำให้เด็กน้อยมีชีวิต วันหนึ่งยาซูถูกจับได้เรื่องซ่อนนิตยสาร ผู้คุมได้พูดทำลายความหวังของเด็กน้อย แต่จุดที่พังทลายความรู้สึกของเด็กน้อยจริงๆคือชายที่รับเลี้ยงเขามาเป็นคนบอกเรื่องนี้กับผู้คุม เพียงเพื่อแลกกับเหล้าหนึ่งขวด เด็กน้อยจิตใจพังทลาย เขาภาวนาให้พระเจ้าทำลายสิ่งที่เลวร้ายนี้ลง ตุ้มเอเลี่ยนทะลุกำแพงออกมา วันนั้นเด็กชายได้พบกับพระเจ้า ต่อมายาซูได้เปลี่ยนตัวเองมานับถือเอเลี่ยน และกลายเป็นผู้เข้าข่าย เหตุการณ์เหล่านี้ได้ฝังรากลึกถึงความเชื่ออันบิดเบี้ยวในตัวเขา ว่ามนุษย์ต่างดาวคือพระเจ้า และก่อตั้งศาสนาลัทธิเอเลี่ยน ยาซูที่กลายร่างเป็นเอเลี่ยนที่มีถึงสองหาง ให้เหล่าสาวกที่เป็นผู้เข้าข่ายออกมาโชว์ตัว หนุ่มสำอางชื่อซีเรียส แต่แก่หัวเถิกทอตันหญิงสาวหน้าหมวย ลั่ว ชายสวมหน้ากากโคบอท ซีเรียสได้ประกาศขึ้นมา เราจะเริ่มพิธีกรรมแห่งการกลืนกาย ขอให้ผู้สมัครได้โปรดก้าวออกมาข้างหน้า อยู่ๆมีคนโผล่เข้ามาแจ้งข่าว อันดากลับมาแล้ว ยาซูรีบไปหา และถามว่าเกิดอะไรขึ้น อันดาได้บอกถึงสิ่งที่เขาเจอ เราได้พบกับคนที่คุณเรียกว่าผู้ทำให้กลมกลืน คือพวกนี้จะเรียกแตกต่างจากเจริโค พวกมันมีอยู่2คน แล้วหนึ่งในนั้นเป็นพวกที่มีประสบการณ์สูง พวกเราโดนเล่นงานซะยับ ซีเรียสหัวเราะ เขาไม่เชื่อสิ่งที่อันดาพูด คนต่างศาสนาที่กลมกลืนกับพระเจ้าเป็นไปไม่ได้ ใครจะไปเชื่อคำโกหกแบบนั้น เขายุให้ยาซูชำระล้างอันดา ยาซูบอกให้ดูดาบของอันดาที่หัก ไม่มีพระเจ้าองค์ใดสามารถหักดาบเขาได้ แม้แต่พวกเราเอง ยาซูเชื่อในสิ่งที่อันดาบอก ซีเรียสไม่อยากเชื่อว่าคนต่างศาสนาจะหลอมรวมกับพระเจ้าได้ ยาซูได้พร่ำถึงสิ่งที่พอเป็นไปได้ และบอกว่าพวกนั้นคือพระเจ้าที่ตกต่ำ ยาซูสั่งให้จัดทำพิธีรำลึกถึงผู้เสียชีวิต แล้วเขาจะอธิบายทุกอย่างในที่ประชุม ยาซูหันมาบอกอันดา เราจะสังหารเทพที่ล้มลง บทที่ 33 การโจมตี อันดาคิดถึงช่วงเวลาที่เขาเจอยาซู ในอดีตยาซูใช้มือกดหัวอันดา แล้วขู่อันดาว่า เขาสามารถระเบิดส่วนใดของตัวเองก็ได้ แค่ความคิดเขาก็จุดชนวนได้ ฉันเพิ่งฝังชิ้นส่วนของตัวเองไว้ในหัวใจคุณ ถ้าคุณกล้าท้าทายคริสตจักร หัวใจคุณจะถูกทำลาย หรือถ้าคุณพยายามจะเอามันออกจากหัวใจ หรือเดินห่างออกจากฉันเกินระยะที่กำหนด คุณจะได้ไปรับใช้พระเจ้า เชื่อฟังฉันจงรับใช้คริสตจักร ก่อนที่ลั่วจะมาตามอันดาให้ไปประชุม ยาซูได้ส่งให้โคบอทไปตรวจสอบบริเวณชายหาดที่เกิดเหตุ จนไปเจอเข้ากับที่ซ่อนของพวกกีอุต และรู้มาว่าพวกกีอุตกำลังเตรียมตัวย้ายที่อยู่ และสิ่งที่โคบอทสอดแนมมาได้อีก คือจำนวนสมาชิกของกีอุตที่มีอยู่ 30 คน แปลงร่างได้2คน ยาซูบอกกับทุกคน คืนนี้เราจะโจมตีเทพที่ล้มลง ก่อนที่อันดาจะเบรกขึ้นมา ต่อให้พวกคุณทั้งหมดก็เอาชนะผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ พวกเขาจะย้ายที่อยู่ ทำไมไม่ปล่อยพวกเขาย้ายไปล่ะ เราจะได้ไม่ต้องเจอเขาอีก ยาซูมองอันดาและถามขึ้นมา ถ้าเราสู้เทพที่ตกต่ำไม่ได้ มันคงเป็นการดีต่อตัวคุณ ถ้าเราตายคุณจะได้รับอิสรภาพ แล้วทำไมถึงมาบอกเรา มีเหตุผลอะไรหรือเปล่า ที่คุณไม่อยากให้เราสู้กับเขา อันดาคิดถึงตอนที่จอนช่วยบอนโกไว้ ก่อนที่จะขอตัวกลับ พร้อมกับพูดตอกหน้ายาซู คุณอาจหลอกพวกตัวตลกพวกนี้ได้ แต่คุณหลอกฉันไม่ได้ เรื่องราวไร้สาระของพระเจ้าที่ล้มลง เป็นเพียงฉากบังหน้า ทำไมคุณถึงอยากให้มันหายไปขนาดนั้น คุณกลัวอะไรนักหนา ยาซูใช้พลังบางอย่างโจมตีอันดา อันดาล้มลง ยาซูยื่นมือไปหาอันดา แต่เขาปัดมือออก ยาซูมองตามหลังอันดา และสั่งให้ทุกคนเตรียมตัวสำหรับคืนนี้ ลั่วได้รับหน้าที่เฝ้ายาม แต่เธอก็อยากไปกับอันดา ทั้งหมดคุยกันถึงพฤติกรรมของอันดา และสงสัยว่าทำไมลอร์ดยาซูยังเก็บเขาไว้ ซีเรียสเลยพูดให้ทุกคนฟังว่าอันดาคือทาสที่ซากาโดเหมือนกันกับลอร์ดยาซู แต่อันดาคือนักสู้กาเดียที่ไม่เคยพ่ายแพ้ จนได้รับฉายาว่าทวินเบดต่อให้เป็นสัตว์ป่า เขาก็ไม่เคยพ่ายแพ้ ทุกคนเลยเข้าใจที่ลอร์ดยาซูยังเก็บเขาไว้ และนี่ก็คือสาเหตุที่ซีเรียสไม่ชอบอันดาเอามากๆ เพราะเขาเป็นวิญญาณที่เสื่อมทราม แต่ได้รับความโปรดปรานจากลอร์ดยาซู เหล่าสาวกได้เอาเด็กที่ไม่เชื่อเรื่องพระเจ้ามามัดไว้ อันดาได้ถามเหล่าสาวก ว่าทำไมเด็กคนนั้นถึงถูกมัดไว้ ก่อนที่เหล่าสาวกจะสวนกลับด้วยอารมณ์เกรี้ยวกราด อันดาไม่อยากตอบโต้ เลยเดินสวนไปพร้อมกับแอบดึงมีดมาจากสาวก อันดาเดินไปหาเด็กที่ถูกมัด แล้วบอกกับเด็กคนนั้นว่า บอกเขาไปว่าคุณเชื่อเรื่องเอเลี่ยนไร้สาระนั่นโกหกซะถ้ามันจำเป็น เด็กน้อยก็เลยบอกอันดาว่า เขาไม่สามารถทำแบบนั้นได้ เพราะเอเลี่ยนฆ่าพ่อแม่เขา อันดาตัดเชือกแล้วปล่อยให้เด็กน้อยหนีไป พอตกกลางคืน ซีเรียสได้เอาแขนของเด็กน้อย มาโยนลงต่อหน้าอันดา และถามว่าเขาเป็นคนปล่อยเด็กใช่ไหม อันดาออกลูกไม่รู้เรื่อง นั่งตาปือหน้ามึนต่อไปเธอ ซีเรียสได้บอกอันดาถ้าเมื่อไหร่ที่เขาจับได้คาหนังคาเขา เขาจะจัดการอันดาเอง พูดจบก็สะบัดตูดหนีไป และตอนนี้ลอร์ดยาซูกำลังภาวนากับซากของเอเลี่ยน ก่อนที่จะมีคนเข้ามาตาม ลอร์ดยาซูได้ออกมาพูดปลุกใจผู้คน และตอนนี้พวกเขากำลังจ้องมอง จอห์นและพาโน และเตรียมพร้อมที่จะโจมตี